ดูนะครับว่าของเข้าใหม่ๆแล้วราคาก็เข้ามาดูได้เนาะ ดอกกระเจี๊ยบก็ยี่สิบบาทครับผมนี่แบบนี้เลยนะอันนี้ถั่วโลเท่าไหร่ตอนนี้พี่
โลหกสิบบาทจ้า
อ๋อโลละหกสิบบาทเนาะ เดี๋ยวลุงน้อยพามาชมนะครับผม อ่าแตงสามห้าหน่อไม้หกสิบร้อยหกสิบบาท หน่อไม้สิบบาทร้อยห้าสิบแล้วก็ห้าสิบบาทพริกเขียว หกสิบบาทแดงแดง
โลหกสิบห้าบาท
หกสิบห้าบาทเดือนเก้าเท่าไหร่
เดือนเก้าโลสี่สิบบาท
ถูกนะ นี่สามสิบบาทโลแล้วเอาไปแกงอร่อยแกงขี้เหล็ก เนาะ ทำเป็นถุงให้นะ มันยี่สิบบาทไกลๆนู่นนะแล้วก็ยี่สิบห้าเพื่อนเบาพี่มะม่วง
วาวหกสิบ
หกสิบโลละสวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อยchannel นะครับวันนี้ลุงน้อยอยู่ที่ตลาดไทนะ อยู่ที่ลานหมุนเวียนตลาดไทนะครับลานผักนะครับผมตอนนี้เวลาบ่ายสองโมงนะเพื่อนนะ นี่ครับตอนนี้ก็ เป็นน่าจะเป็น เป็นอ่า รอบรอบรอบบ่ายบ่ายสองแล้วนะครับตอนนี้นะครับกำลังลงของนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นเป็นลานประจำนะครับเพื่อนนะ แล้วก็ลานประจำแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็น อ่าร้านฤดูผลไม้เอผักผักเมืองหนาวนะครับก็จะเป็นพวกกระหล่ำพวกอะไรนะครับ ด้านในก็จะเป็นพวก ฟักทองพวกมะนาวพวกอะไรไปนะครับผมโซนนู้นนะ เนี่ยโซนนี้ก็จะเป็นผักรวมครับผม มีทุกอย่างลานประจำตัวนี้เป็นลานหมุนเวียนเพื่อน เดี๋ยวคลิปนี้พาเดินดูลานหมุนเวียนนั่นเพื่อนนะ ตอนนี้มาช่วงบ่ายสองนะ อ่ะส่วนนั้นก็จะเป็นแบบว่า อ่าเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับ ทำความสะอาดเนี้ยจะลงมาใหม่ๆเลยนะ นี่คือผักมาลงใหม่ๆเลยครับเปิดท้ายรถนะครับเพื่อนนะ นี่จ้ะก็จะเป็นผักถุงแบบนี้เลย หาได้เลยนะครับผมอยู่ที่ตลาดไทมีตลอดนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ ก็คือหมุนเวียนผักหมุนเวียนตลอดมาใหม่ๆครับผมเข้าใหม่ๆทุกวันผักจะสดๆใหม่ๆแบบนี้เลยครับผม เนี่ยครับราคาก็ อ่ะมีหลายราคานะเพื่อนนะก็เข้ามาดูก็ ของใหม่ๆสดๆแบบนี้เลยแต่ลุงน้อยไม่ได้มันไม่มีราคานะเพื่อนนะเดี๋ยวสอบถามไปดูพามาชมบรรยากาศนะครับผมนะแต่ดราม่านะครับก็มาอัปเดตให้ดูนะครับว่า ของเข้าใหม่ๆแล้วราคาก็เข้ามาดูได้ อ่าสอบถามได้ที่ร้านเลยนะครับก็จะจะจะดูที่มันมีราคาเท่านั้นนะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ อ่าผักสลิดนะดอกสลิดก็หกสิบบาทก็มีครับผมเป็นถุงละยี่สิบบาทดอกสายบัวเนาะ ดอกกระเจี๊ยบก็ยี่สิบบาทครับผมเนี่ยแบบนี้เลยนะ ก็จะมาแบบ ชาวบ้านชาวบ้านมาจากสวนนะครับผมเปิดท้ายขายแบบนี้เลยนะ ก็จะมีทุกอย่างครับฝรั่งก็ เอ้ย มะละกอก็มีครับผมแตงก็มีห้าโลก็มี จ้ะ นี่ราคาก็จะมีประมาณนี้แหละ อย่างน้อยพามาชมบรรยากาศก็เดี๋ยว เกรงใจแม่ค้าก็นะครับก็อันนี้ อันนี้งูกระดิ่งเนาะสามสิบบาทเป็นถุงนะหน่อไม้ก็มีนะครับผม อ่า อันนี้ถั่วโลเท่าไหร่ตอนนี้พี่
หกสิบบาทจ้า
อ๋อโลละหกสิบบาทเนาะ อ่ะ แม่ค้าเพิ่งมานะเพื่อนนะ ของแบบนี้เลยสดๆใหม่ๆเลยครับผม ก็เข้ามาดูได้ครับผมมีทุกวันครับผม เปิดทุกวันอ่ะ นี่ผักกาดหอมก็มีครับผม คือของใหม่ๆมีของเยอะครับผม เจ็ดสิบบาทนี่มะละกอถุงละเจ็ดสิบบาท อันนี้ ผักกาด ใบหยักๆครับผักกาดหิน ยี่สิบบาทโลละยี่สิบบาทนี่ อ่ามะเขือพวงห้าสิบบาทครับผม มียันนู้นเลยนะเพื่อนนะยาวไปยันนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้พาเดินดู อ่าโซนหมุนเวียนนะครับโซนรถหมุนเวียนนะครับก็มะละ มะละหวานเนี่ยหกสิบบาทเป็นถุง แล้วก็นี่ อ่าผักอะไรไม่รู้นะหกสิบบาทครับประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวลุงน้อยพามาชมนะครับผม อ่าแตงสามห้ามีนะครับนี่เป็น ผักชีผักชีก็หกสิบบาทนะคะ แล้วก็โหระพาสิบห้าบาท เอ่อใบแมงลักยี่สิบบาทครับผม สะระแหน่ก็สิบบาทเออ อ่ะไม่แพงครับผมมาดูได้เลยครับผมอยู่ที่ตลาดไทนี่แบบนี้จริงๆมันมีอยู่สองล็อกนะ มีสองซอยนะครับซอยนู้นก็เดี๋ยว น่าจะหมด อ่ะเดี๋ยวเข้าซอยเดียวซอยยาวเลยครับเขาจัดระเบียบใหม่ นี่ครับผม อ่าในผักชีหกสิบบาท ก็ ขึ้นช่ายนะครับผมขึ้นช่ายห้าสิบบาท แบบนี้ได้นะครับมีอยู่สองซอย อ่าแล้วก็ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับซอยละฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ เข้ามาดูได้ครับผมนี่ก็หน่อไม้หกสิบร้อยหกสิบบาท หน่อไม้หวานครับผม แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ดอกผักกาดดอกครับผมนี่ร้อยหนึ่งแบบนี้เลยนะครับผม <laughs> ก็ถ่ายทำถ่ายทำ มามาได้เลยนะครับผมก็พามาชมนะครับ ก็แบบนี้เลยครับมะระก็มีเจ็ดสิบบาทแตงแปดสิบบาทเพื่อน มะเขือพวงห้าสิบบาท อัน <coughs> นี้ อ่ามะระหวานแปดสิบบาท <coughs> เม็ดกระถินถุงละสามสิบบาทเลย กะเพราก็มียี่สิบบาทนะ อ่าขึ้นช่ายก็เจ็ดสิบบาทครับผมผักชีแปดสิบบาทแบบนี้เลยนะตามป้ายเลยนะครับผม มาดูได้เดี๋ยวพาไปดู โซนนู้นมั่งนะเดี๋ยวดูให้สุดซอยก่อนนะครับผมแต่คลิปนี้เดี๋ยวพาดู อ่าโซนหมุนเวียนนะครับผมช่วงบ่ายสองนะตอนนี้บ่ายสองนะครับผม ก็เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับมาได้เลยนะใคร อ่าสะดวกตอนไหนก็มาได้เลยนะ เปิดตลอดนะครับผม ก็ วันหนึ่งก็หลายรอบนะครับผมก็น่าจะ หลายรอบครับ ตั้งแต่ อ่าเช้านั่นแหละตีสี่ตีสี่ตีห้าก็มีครับผมมีตลอดแล้วครับ มาได้เลยเนี่ยก็ยี่ร้อยยี่สิบบาทมะมะเขือยาว
เป็นไปไหมพี่
เนี่ยเก้าสิบบาทครับมะเขือ มะเขือเปราะ ก็ราคามันหลากหลายครับเพื่อนก็เข้ามา มาชมบรรยากาศนะครับผมนะมามาดูอ่าตอนนี้มีดอกกระเจียวด้วยครับ อืมดอกกระเจียว แล้วก็นี่ครับ แบบนี้เลยนะ อ่ะพามาดูนะครับผม หลากหลายครับเพื่อนมีสองฝั่งซ้ายขวา เดี๋ยวมาดูพริกมั่งครับมันจะมีจะมีพริกมาร่วมด้วยนะ อ่าพริกก็พริกรวมก็ห้าห้าสิบบาทร้อยห้าสิบแล้วก็ห้าสิบบาทพริกเขียว หกสิบบาทแดงๆนะครับผมห้าสิบบาท แล้วก็ไทยหกสิบห้านี่ห้าสิบบาท อ่ะแล้วก็เป็นถุงก็มีนะ อ่ามีถุงร้อยสามสิบก็มีมีเนี่ยพริก พริกขี้พริกขี้หนูนะครับผมมีหลายขนาดเนาะ เป็นถุงๆแบบนี้ได้นะครับผมนะ แล้วก็มีมะขาม มะขามอ่อนเนาะ มีเยอะมะเขือเทศเล็กๆก็มีครับผม นี่แบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ฝั่งนี้จะมี อ่า คะน้าคะน้าแปดสิบบาทถุงละแปดสิบบาท น้ำต้นเล็ก น้ำต้นใหญ่ห้าสิบบาทอืม อ่ามีมีผักบุ้งก็มีแปดสิบบาทเพื่อน ถุงละแปดสิบบาทในถุงหกสิบบาท อันนี้เบอร์เบอร์รองเบอร์สวย เออนี่แบบนี้เลยครับผม มีมะม่วงด้วยนะมะม่วงก็มีครับ ตอนนี้มะม่วงก็จะแพงหน่อย นี่น้ำดอกไม้นั้นเดือนเก้า ตอนนี้โลเท่าไหร่พี่น้ำดอกไม้
โลหกสิบห้าบาทพี่
หกสิบห้าบาทเดือนเก้าเท่าไหร่
เดือนเก้าโลสี่สิบบาทครับ
โลสี่สิบบาทเออเป็นถุงก็มีนะครับผมนะ ตอนนี้มะม่วงแพงหน่อยนะ อ่ะเป็นนอกฤดูกาลครับผมนี่เลยกระหล่ำมาแบบนี้เลย อ่ะลงมาใหม่ๆแบบนี้ เยอะๆแบบนี้เลย อ่าก็จะเขียนราคาไปเลยหกสิบบาท อ๋อมีหลากหลายเนาะมีหลายอย่าง อ่าหัวไชเท้าก็มีในถุงละหกสิบบาท อันนี้มะเขือยาวหกสิบบาทอ่ะหัวไชเท้าแปดสิบบาทแปดสิบบาท โอเคนี่นะครับผมก็เขามาเลือกดูได้ถูกใจก็ซื้อนะครับผมนะ มีหลากหลายอย่างนะ ราคาอาจจะเปลี่ยนแปลงไม่เท่ากันทุกวันนะครับแต่ละวันไม่เหมือนกันนะ ถ้าจะของหมดของน้อยก็จะราคาขึ้นของเยอะก็ราคาลงลดให้นะครับผมนี่ อืมผักกระแยงผักกระแยงมีสิบบาทสวัสดีครับ <coughs> มาแนะนำให้โอ้เยอะแยะมากมายเลยเนี่ย <laughs> มีหลากหลายนะครับ กระถินเป็นเม็ดๆก็มีนะแกะให้เรียบร้อยแล้ว หกสิบบาท อ่ะอันนี้ นี่ อ่ากระเจียวดอกกระเจี๊ยบใบกระเจี๊ยบเนาะ อืมหกสิบบาทครับผมหัวไชเท้าแปดสิบบาทฝั่งนู้น แบบนี้เลยนะ อ่าเยอะๆเลย อ่ะไปต่อนะเพื่อนนะมาดูบรรยากาศตอนนี้ก็คึกคักดีนะบ่ายสองนะครับผมอ่ามีกระหล่ำยี่สิบบาท เอ้ยอันนี้หอม หอมสดนี่สามสิบบาทเหรออันนี้เป็นโลเหรอพี่แบบนี้
โลจ้ะกำละกำละโล
เออ ถ้าถูกสามสิบบาทถูกยัง นี่มาถูกจริงๆนะราคาสามสิบบาท ผักชีลาวยี่สิบห้าผม อ่าขึ้นช่ายห้าสิบบาทอ่าถูกนะ นี่สามสิบบาทโลละสามสิบบาท อ่ากะหล่ำยี่สิบบาทครับผมอันนี้ผักผักกาดลุยสามสิบบาทเนาะ <laughs> ลุยไทยสามสิบบาทครับขออนุญาตนะครับ สวยๆเลยเนาะ โอ้นี่บักอะไร อันนี้ยี่สิบห้า ผักยี่หร่าเหรอ อันนี้กะเพราอ่ะ อืมยี่สิบยี่สิบห้าบาทแล้วก็มะระนะครับผมนะ กับผักบุ้งนาก็มียี่สิบห้าบาทโอ้เยอะแยะเลยตอนนี้ ตอนนี้พริกครับผมพริกเขียวห้าสิบบาท
ของ
อืมเขียวแดงห้าสิบบาทเหมือนกันครับผม
สามโล
เป็นถุงก็มีนะเพื่อนนะแบบนี้เลยนะ อ่ะมาดูกัน เยอะแยะมากมายครับผมหกสิบห้าเนี่ยหกสิบห้าหกสิบบาทแบบนี้เลยอันนี้หกสิบบาทเด็ดเด็ดแล้วสวยๆเลย แบบเด็ดสวยๆแบบนี้อืม เนี่ยมาดูครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นผักบุ้งนาเหมือนกันครับผม ใบยอดมะขามใบมะขามนะครับอ่อนสี่สิบบาทครับผม ขออนุญาตนะครับจ้ะ โอเคมีหลากหลายนะครับอันนี้กำเท่าไหร่ครับพี่ กำละยี่สิบห้าผักบุ้งนา อันดอกเอ้ยขี้เหล็กขี้เหล็กถุงละยี่สิบเหรอ
สี่สิบบาท
อ๋อสี่สิบบาทอ๋อเป็นถุงสี่สิบบาท นั้นอันนี้ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
อ๋ออันนี้เป็นใบ เอาไปแกงอร่อยแกงขี้เหล็ก อ่ะขอบคุณนะครับผม ไปไปดูนี่ผักบุ้ง ผักบุ้งจีนโอ้สวยๆเลยนะ มาแบบสดๆใหม่ๆนะเพื่อนนะ ก็มาดูได้นี่โอ้เป็นถุงๆก็มีอันนี้ทำเป็นถุงได้เลย อ๋อถุงเท่าไหร่พี่อย่างเงี้ย ถุงเท่าไหร่จ๊ะ
โลละห้าสิบบาท
อ๋อโลละห้าสิบบาทขายเป็นโลถุงละโลอ่ะ อืมห้าสิบบาทประกาศหอม ง่ายๆแบบนี้เลย อัน <coughs> นี้ก็จะเป็นกระหล่ำกำลังแกะ กำลังแกะเปลือกอ่ามาดู อืม โอ้ขออนุญาตนะครับ อันนี้โลเท่าไหร่พี่ตอนนี้
ยี่สิบบาท
โลละยี่สิบบาทอืม มามากันเป็นคันรถแบบนี้เลย แกะทำถุงๆเนาะ โลละยี่สิบบาท <coughs> แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นมะระอ่ะ มะระหวานมะระเนี่ยครับ อันนี้สามสิบบาทนะเป็นถุง แบบตัดเป็นท่อนๆนะเนาะมันมันแก่หรือแบบนี้
ไม่ มันเหมือนมีตำหนิอะไรก็เลย
อ๋อไม่ตำหนิอืมก็เลยตัดให้แบบนี้นะ
เป็นช่องเป็นช่องเป็นช่อง ลูกมันไม่สวยมันงออะไรพวกนี้
อ่าลุงมัน อ่าลุงมันไม่สวยเนาะ ทำเป็นถุงให้เลย ก็อร่อยครับผมมะระไปแกงเนาะแกงใส่หมูยัดใส่หมู แล้วจะไปใส่ก๋วยเตี๋ยวไก่ก็ได้เนี่ยถุงละห้าสิบบาทมีสวยๆมีเจ็ดสิบบาทสวยๆแบบนู้น แล้วก็นี่ อ่า ดอกใบเตยเนาะใบเตยก็ยี่สิบบาทเพื่อนนะ นี่สลิดสี่สิบบาทถุงใหญ่ๆแบบนี้เลย จ้ะขอบคุณนะครับพี่นะ อ๋อแบบนี้นะมันก็จะเป็นแบบบิดๆงอๆเนาะ นี่ อ่ะ ก็บวบเหลี่ยมก็มีแปดสิบบาทเพื่อนไปจะหมดแล้วนะ <coughs> เดี๋ยวพาดูแค่นี้ก่อนเพราะว่ามันมีแค่ซอยเดียวนะ อ๋อเนี่ยนี่นี่นี่ยี่สิบบาทกะหล่ำ อืมสวยๆนะ อืมแบบนี้เลย โอเคกะหล่ำยี่สิบบาทอันนี้ยี่สิบห้า ผักกาดลุยสามสิบบาทเพื่อน แบบนี้เลยแกะกันใหม่ๆเลย มาเลือกได้เลยสดๆใหม่ๆแบบนี้เลย เนี่ยฝั่งนี้ก็มีนะครับเดี๋ยวพาเดินให้สุดนี่แหละ แต่เช้าๆก็จะเยอะนะของจะเยอะเช้าๆก็จะมีเต็มทั้งสองซอยนะช่วงบ่ายก็จะมันจะมีแค่ซอยเดียวเขาก็ ให้มาอยู่ซอยเดียวกันนะซอยนู้นก็จะทำความสะอาด แบบหมุนเวียนนะครับเพื่อนนะแล้วแต่ของเยอะก็ก็จะ ล้นไปทางนู้นนะวันนี้ของ อ่าแม่ค้าเขาน้อยก็อยู่ซอยเดียวพอโอเค ฝั่งนู้นยี่สิบบาทไกลๆนู้นนะแล้วก็ยี่สิบห้าเพื่อน ผักกาดลุยนี่อ๋อนี่เยอะสวยๆเด่นนะเพื่อนนะ ผักกาดลุยผักกาดไทยนี่แหละ แบบนี้ปอกกันใหม่ๆปอกเปลือกให้สวยๆแบบนี้เลยถ้าแปดสิบบาทผักบุ้งนะ ผักกระเฉดก็มีเพื่อน บุ้งนายี่สิบบาทนะ แบบนี้เลย อ่ะมีหัวปลีด้วยพี่น้อง หัวปลี อ่ามะละกอก็มีนะ นี่แบบนี้เลยมะม่วงเล็กก็มีมะม่วงเบาก็มีอันนี้ส้มมอร้อยห้าสิบบาทนะ หมักส้มมอ อืมมะม่วงเบา
มะขามป้อมมะขามป้อมจ้ะ
มะขามป้อมส้มมอ
สมอไม่ใช่มะขามป้อมอันนี้มะ
อันนี้ห้าสิบบาท <laughs> อันเดียวกันไหม
สมอเมื่อกี้นั่นนะอันนี้สมอ
อ่าส้มมอไปนู่นเหรอ <laughs> อันนี้มะขามป้อม
ป้อม
อืม
อันนี้มะกอก
อะไร อืมโอ้มะกอกก็มีนะ แบบนี้เลยลิ้นฟ้านู่น
แตงกวา
มะลิ้นฟ้าเอามาของมันบ้านเลยนะเนี่ย มะม่วงเบาก็มี ที่มาดูได้เลย โอ้นี่มะม่วงเบาโลเท่าไหร่มะม่วงเบาพี่มะม่วง
วาวหกสิบ
หกสิบอืมโลละหกสิบบาทอ่า นี่เป็นถุงเล็กถุงน้อยแบบนี้นะอ๋อนี่ส้มมอ อันนี้มะขามป้อมยี่สิบบาทนะถุงละยี่สิบบาทสี่สิบบาทมี โอเคมาดูได้เลยครับผมตอนนี้ก็จะเป็น หน่อไม้ ถุงเท่าไหร่พี่
ร้อยเจ็ดสิบ
อืมหน่อไม้หวานอืม
จ้าหวานปลาจีนร้อยเจ็ดสิบ
อ๋อหวานไปจีนสวยๆขาวๆแบบนี้เลย
อืม บอกได้นะจ๊ะ
อืมถุงละร้อยเจ็ดสิบบาทโอ้สวยๆเลย มาได้เลยครับผมดอกหมุนเวียนก็แล้วแต่ <coughs> แล้วแต่ช่วงเวลาเนาะแม่ค้าจะเข้าตอนไหนก็มาดู ช่วงสายๆนี่ก็จะน้อยหน่อย ใช่พี่มันน้อยเนาะ <coughs> ไม่เต็มซอย
ไม่เต็มหรอกรอบเช้าเต็ม
เช้าจะเต็มกว่า
รอบบ่ายมีแค่นี้แหละ
อืม
ถ้าอยากเยอะมารอบเช้านู่นถึงนู่น
อืมงั้นเช้าจะเยอะนะ
รอบเช้าเต็มหมดเลย
เต็มนู้นนะเต็มสองซอยเต็มไปนู้นแล้วก็ซอยนู้นด้วยนะเพื่อนๆนะ ของก็จะเยอะนะเช้าเช้าประมาณตีสี่ตีห้าเนี้ย ช่วงสายช่วงบ่ายสองบ่ายสามก็จะประมาณแค่นี้แหละ ของมันมีน้อยแม่ค้าเขาน้อยนะ ก็อยู่แค่ซอยเดียวไม่เต็มซอยนี่ครับแบบนี้เลย <coughs> ก็เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมก็เช้าๆก็จะเยอะหน่อยนะ แบบนี้เลย อ่ะโอเคก็สุดแค่นี้แหละ แบบนี้เลยเดี๋ยวลุงน้อยก็ ก็พาชมแค่นี้นะครับก็เดินมาตั้งแต่ อ่ะต้นซอยฝั่งนู้นแหละ ฝั่งติดกับตลาด อ่าผักเมืองหนาวเก่านะก็เดินมาเรื่อยๆนะ โอเคก็ลุงน้อยก็พาดู ทั่วหมดแล้วนะก็มีแค่สองซอยนะครับผมเนาะ มีแค่สองซอยนะลานหมุนเวียนแต่ว่าช่วงบ่ายสองเนี่ยของมันน้อยแม่ค้าเขาน้อยก็ ก็อยู่แค่ซอยเดียวนะครับผมก็จะเดินแบบนี้ ให้สุดซอยนะครับก็เยอะอยู่นะไปมาช่วงนี้ใครอยากได้ของเยอะๆก็ อ่ามาเช้าๆนะครับที่สี่ที่ห้านะ เช้าๆของก็จะเยอะนู่นแหละประมาณสามสี่โมงก็มีครับผมเช้าๆอยู่ฝั่งนู้นก็มีนะครับผมนะ โอเคตรงนั้นก็ฝากชมแค่นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับน้อยนะครับเดี๋ยวลุงน้อยคลิปต่อไปพาดู อ่าผัก อ่า โซนโซนรวมนะครับมีของมากมายนะครับก็แต่คลิปต่อไปเราจะพาดูนู่น อ่ากระหล่ำแล้วก็พวกมะนาวพวกฟักทองฝั่งนู้นนะครับอยู่ที่ ลานผักเมืองหนาวเก่าเนาะโอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับลุงน้อยนะครับ แล้วเจอกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ
ทำไมเป็นงั้นอ่ะ
อืม
ได้แล้วครับห้าโล
แบบนี้เลยครับผมสวยๆแล้วครับสวัสดีครับเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ